โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft กูจะลงทางนี้อย่างเดียวเลย ใน Minecraft ของชิลเลอร์ใน part ที่เท่าไหร่วะสามสิบแปดไหมคือผมจำไม่ค่อยได้นะทุกคนคือมันไม่ได้อ่านนานแล้ว part ที่เท่าไหร่ก็ช่างมันแล้วกัน <laughs> โอเควันนี้เนี่ยถามว่าเราจะมาทำอะไรวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคอกหมูของเราให้มันเสร็จเว้ยก็คือว่าผมจะสร้างคอกหมูเนี่ยให้มันเสร็จสรรพซึ่ง part นี้ผมว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายสำหรับการที่เราจะเล่นในซีรีส์นี้แล้วก็คือสามสิบแปด part แต่ว่าถามว่าพี่เวฟครับพี่เวฟก็จะจะเล่นอยู่ไหมก็คือว่าจะเล่นอยู่นะครับแต่ว่าจะไม่เป็นจะชื่อคลิปอาจจะไม่ใช่เอาชีวิตรอดชื่อคลิปอาจจะเป็นแบบอย่างอื่นคือเข้าใจไหมคืออย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าสร้างมิกกี้เมาส์หรือว่าสร้างนู่นสร้างนี่ก็ว่าเอ็น พี ซี ออกมาได้ไงวะเนี่ย เอ็น พี ซี มึงอยากตายอ่ะมึงอยู่ข้างนอกโอเคไปเข้าไปซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาสร้างตรงนี้เลยเว้ยทุกคนยูฮูนี่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างคอกหมูกันซึ่งคอกหมูเนี่ยพี่เวฟจะสร้างเล็กๆน้อยๆไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ตรงนี้พี่เวฟได้ทำการสร้างนี่ที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห อืมหลายคนบอกพี่เวฟครับทำไมพี่ลงเอาชีวิตรอดช้าจังเลยก็ไปเล่นกับพวกนั้นยอดวิวมันเยอะกว่า <laughs> เออผมได้ diamond มาเพิ่มนะแล้วผมก็ enchant ธนูไอ้ธนูเนี่ยผมหาไม่จำกัดไม่ได้เลยอะทุกคน เออหาไม่ค่อยได้เลยไม่จำกัดอันนี้บล็อกนี้ผมเก็บไว้ทำ อะไรนะ Among Us เออเดี๋ยวนะไม้กูฟาร์มไปตรงไหนกูลืมอ๋อนี่ไง มาเดี๋ยวใน part นี้เราจะไปสร้าง ที่เลี้ยงหมูดีกว่าเออเดี๋ยววันนี้เราไปสร้างที่เลี้ยงหมูเดี๋ยวทุกคน ปา let's go ซึ่งไอ้ที่เลี้ยงหมูนี่ผมบอกเลยว่าเราจะทำเป็นแบบเล็กๆน้อยๆพอเนาะให้พอให้บ้านเรามันมีแบบมีสุกรใช่พอให้บ้านเรามีที่เลี้ยงหมูก็พอละเดี๋ยวผมต้องเคลียร์หญ้าพวกนี้ก่อน มันจะใช้บล็อกจำนวนเท่าไหร่ปะ อ่ะเดี๋ยวทุกคนสามารถสร้างตามผมได้เลยนะทุกคนถ้าเกิดว่าว่าเสียงมันดังไปเอาสักสามสิบก่อนได้ไหม คือเดี๋ยวทุกคนสามารถสร้างตามผมได้เลยนะผมมีแบบในหัวแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาสวยหรือดูเละก็ดูตามปกคลิปเอาแล้วกันนะเพราะว่าผมน่าจะไปตั้งเป็นปกคลิปไปอยู่ <laughs> เออถ้ามันทุเรศก็ไม่ต้องสร้างก็ได้แต่ถ้ามันมันดีก็เออทำทำไปโอเค มาถามว่าเกี่ยไว้ทำไมเกี่ยไว้งั้นแหละไม่ใช้หรอกโอเคเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมเราจะต้องมาทำฐานก่อนก็คือว่าพี่เวฟเนี่ยต้องการพื้นที่ประมาณห้าเดี๋ยวผมผมไว้สี่สี่เหรอ สี่บล็อก อ่าอ่าความความอันนี้ผมเอาห้าแล้วกันเนาะ ความแล้วก็อ่าความกว้างเหรอความกว้างผมขอห้าความอ่าสั้นเขาเรียกว่าความสั้นหรือความอะไรวะ ความยาวเออความยาวผมขอสี่โอเค สี่บล็อกก็เราจะเลื่อนมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ พอไหม น่าจะพอเลยเนาะ สี่บล็อกแล้วก็ห้าบล็อก มันจะเล็กไปวะคอกหมูกูเนี่ย หมูมันจะอยู่แค่นี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่เล็ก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 เอ้ยเดี๋ยวกูวางถูกแล้วเดี๋ยวนะห้าบล็อก โอเคมา อันนี้ทุบอ่ะวาง วางปรับเสียงแป๊บนึงเสียงกูปรับซะไม่มีเสียงเลยแล้วตรงนี้นะครับผมถามว่าเราจะเอาไว้เท่าไหร่เราก็จะเอาไว้ห้าเหมือนกันแล้วเราก็จะทำเหมือนกันเนาะคือผมจะทำเป็นแบบสอง สองหลังคาเรือนแล้วก็หันหน้าเข้าหากันอะไรประมาณนี้อันนี้ห้าบล็อกโอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยทุกคนผมว่ามันต้องออกมาดูดีแน่เลยแล้ววางผิดทั้งสองบล็อก โอเค นี่นะก็จะเป็นคอกหมูของเราซึ่งเราจะต่อบล็อกขึ้นมาประมาณสี่บล็อกให้มันได้อ่าฝั่งละสี่แล้วกันเดี๋ยวพี่จะสร้างฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ไปค่อยไปสร้างอีกฝั่งเนาะเราจะพยายามสร้างให้มัน เหมือนกัน <laughs> เออจะพยายามสร้างให้มันเหมือนกันแล้วกันนะจะพยายาม แล้วก็วางบล็อกหินครับเดี๋ยวนะ อันนี้ขอเอาพิน pickaxe มาก่อนดิ เราจะวางบล็อกหินไปแบบนี้อันนี้ห้าบล็อกนะโอเคส่วนตรงนี้เราไม่ต้องวางครับ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละอ่านี่ก็วางข้ามมาเลย นี่ก็สี่บล็อกขึ้นมาเดี๋ยวเราค่อยใส่หลังคาทีหลังหลังคาผมก็น่าจะทำเป็นแบบคล้ายๆเดิมอืมคล้ายๆเดิมแต่ที่สงสัยตอนนี้ด้วยกูจะหาหมูจากไหนเนี่ย <laughs> เออนั่นดิกูจะหาหมูจากไหนมาใส่เนี่ย โอ้ยบ้าเอ้ยอ่าโอเคแล้วก็วางบล็อกอ่าหินนะครับผมล้อมรอบไปเลยเนาะอันนี้ก็สี่บล็อกนี่เราจะวางล้อมรอบไปเลยไอ้เดี๋ยวมึงไม่เกี่ยว ออกไป เราจะวางไปแบบนี้มีน้องบอกว่าพี่เวฟครับแร่ใหม่พี่ยังไม่ได้หาเลยไปหาแร่ใหม่ด้วยนะก็ขอบคุณมากนะกันนะครับผมที่เตือนเนาะแต่ว่าแร่ใหม่นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้หาหรือเปล่าโอเคหลังจากเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะมาตกแต่งด้านนอกกันก่อนเลยสิ่งแรกที่เราต้องทำเราจะวางไอ้เจ้าบล็อกบล็อกไม้ครับผม เราคือเวฟผู้เปลืองไม้อยู่แล้วอ่ะเราจะทำเฉพาะขอบตรงนี้เนาะ เฉพาะแบบที่กั้นตรงนี้ห้าบล็อกเราจะทำแค่นี้พอเอ้ยผมว่ามันจะมันจะเป็นหลังคาให้กูไหมเนี่ย กูมันไม่เป็นหลังคาให้อะเดี๋ยวว่าเดี๋ยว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 เราเดี๋ยวเราทดลองทำไปเว้ยผมว่าผมทำได้ เดี๋ยวนะนี่บล็อกนี้เราวางโอเคเดี๋ยวขอไปหานี่ก่อนรั้ว พอดีว่าต้องการรั้วผมจะสร้างให้มันเหมือนตรงนั้นอะเออ รั้วรั้วรั้วกูมีไหม รั้วที่เหลือมีแท่งไม้อยู่อะ มีแท่งไม้แก อย่าบอกนะว่าไม่มีรั้วเหลือเลยโอ้เยี่ยมเลยทุกคนนี่ผมจะต้องคราฟรั้วขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหม อ่ะกูคราฟเพิ่มอีกแล้วโอเคไม่เป็นไร เราจะคราฟรั้วขึ้นไปนี่ไงมีทางเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินลงมาข้างล่างอ๋อเจอฟาร์มหมูอ่ะอ่ะเถอะ อ่าแล้วก็จะใส่ไปอย่างนี้ฮะเราจะ ผมส่วนพื้นดินนี่ผมจะเอาเป็นหินละกันเนาะหินเรียบน่าจะประมาณหินเรียบนะครับเพราะว่าหมูเนี่ยเราจะต้องแบบเลี้ยงแบบสะอาดนะครับเพราะว่าหมูมันสกปรก ไม่ใช่ว่ามาด่ามากกูนะ เฮ้ยมึงมาด่าว่าหมูสกปรกได้ไง เออก็เป็นความจริงอะ <laughs> เออก็เป็นความจริงอะอืมอย่างเช่นที่บ้านผมเนี่ยที่ฟาร์มเนี้ยก็จะเลี้ยงหมูแบบอยู่ในพื้นปูนอะอืมปูนล้วนๆไม่มีดิน เพราะผมไปเจอฟาร์มอื่นๆมาฟาร์มเล็กๆเงี้ยเขาจะเลี้ยงหมูกับดินใช่ไหมเออแต่ว่าที่บ้านผมก็จะเลี้ยงฟาร์มหมูอ่าไว้กับปูนอย่างเดียวเลย แล้วก็ทำความสะอาดเช้าเย็นโอ้โหเป็นไง เคบ้านกูโคตรสะอาด โอ้โหอย่างกับหมูซีพี นี่เขาไม่ได้จ่ายแล้วเนี่ยนี่ มาแกะสลักตรงนี้ น่าจะสวยพอนะใช่แหละใช่แหละ <laughs> น่าสวยแหละไม่สวยกูก็ไม่รู้จะทำยังไงละ อันนี้วางไปก่อน โอเคผมว่าหลังคาเราขึ้นมาสูงได้อีกไหม หลังคาเราขึ้นมาสูงได้อีกครับเพราะฉะนั้นเราจะวางบล็อกอันนี้ปิดให้หมดเลยก็ได้อะเอาไม้วางปิดให้หมดเลยก็ได้ฮะเราจะไม่ให้เหลือมาอ่ะเราจะวางอย่างนี้เดี๋ยวตรงนี้ผมตกแต่งอีกทีเนาะแต่ตอนนี้เรายังไม่ตกแต่ง เราจะวางบล็อกอย่างนี้แล้วก็แกะสลักให้หมดนะทุกคนก็ใครอยากจะทำตามก็ทำไปเลยแต่ว่าแนะนำว่าเอาไว้ผมว่าเอาเลี้ยงม้าสวยอืมเลี้ยงม้าก็ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงตัวห่าอะไรก็ได้ยกเว้นเลี้ยงแกะเลี้ยงแกะคอกนี้ไม่เหมาะนะครับเพราะว่าเราจะได้ขนแกะในจำนวนที่น้อย you know you know โอเคอ่ะกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องการจะวางบล็อกคนละบล็อกมึงก็วางมั่วแล้วกัน โอเค นี่เราจะแกะสลัก ไม้ของเราอย่างนี้เราจะแกะให้หมดเลยทุกคนเราจะ เดี๋ยวเอาไม้ก่อนทำไมมือมันชอบลั่นเนี่ยวะ มือมันชอบลั่นแล้วไปวางบล็อกอื่นก่อน เราจะแกะอย่างนี้ใช่ไหมผมว่าเรา หลังคามันจะสูงมากเลยนะเว้ยถ้าเกิดว่าผมทำ เออผมกลัวหลังคารวมบ้านแล้วมันจะสูงไปวะ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราลองเอ้ยอันนี้กูว่ากูเอาออกก่อน เอาออกก่อน <laughs> เอาออกก่อนโอเคพอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะแล้วก็ที่เหลือเราก็จะใส่หลังคาซึ่งวิวก็ขอ craft ตัว craft มาก่อนแล้วก็เราต้องการหีบ หีบสองอันวางเก็บอุปกรณ์ใช่เราต้องเก็บอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์แล้วก็อันนี้มาแปรรูป บุ้มโอเคเรียบร้อย สิ่งต่อไปเราจะวาง บล็อกไม้อันนี้ไว้ตรงนี้เราจะวางทั้งสองฝั่งเลย yes sir นี่เราจะวางสองฝั่งนี้ โอเค แล้วก็จะใส่เป็น slab นะครับค่อยๆเลื่อนขั้นเป็น slab เนาะ อ่า อ่ะอันนี้เราก็จะใส่เป็น slab นี่แหละผมขี้เกียจทำหลังคาเนี่ยแหละทุกคนที่สุดแหละ นี่เห็นไหม ก็จะเริ่มขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างนะฮะเราจะเอาเลยมาบล็อกหนึ่ง yes sir อันนี้เอาวางไปนี่ แล้วก็เราจะทำทั้งสองฝั่งเลยเนาะมันก็จะเป็นเหมือนแบบบ้านที่แบบหันหน้าเข้าหากันอ่ะ เออว่ามันจะเป็นอย่างนี้น่าจะสวยกว่าเพราะเรามีบ้านแบบหลายรูปทรงแล้วอ่ะผมก็เลยต้องการรูปทรงที่มันแบบ แตกต่าง อ่ะวางนี่ไปหนึ่งอัน อ่ะเออผมต้องการให้มันมีรูปทรงแบบแตกต่างอ่ะเพราะว่าเราทำอย่างนี้มาหลายอันแล้วอันนี้ก็วางไปเราจะทำเป็นแบบ อย่างนี้เลยวะ เราจะทำไปยังไงดีวะ มันจะประจบกันไหมเนี่ย อ๋อ มันมีบล็อกบล็อกตรงกลางพอดี โอเคได้อยู่ โอ้โหไง การคำนวณแล้วแบบดูวิวจากตรงนี้ เห็นยันหมู่บ้านมีซีฮับ โอ้โห เห็นวิวโคตรดี เนี่ยมีวิวหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วย อ่ะ อันนี้เราก็จะทำไป ใส่เป็นบล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่เป็นบล็อกขึ้นมาอย่างนี้ นี่ก็วางข้างบน นี่ก็ตัดไป นี่เราจะได้เป็นโครงอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะทำทั้งสองอันก็ น่าจะได้อยู่นะ เออ สร้างไปเลยสองอัน สวยงาม แล้วเราก็มาตกแต่งที่เหลือ ก็น่าจะ work นี่วางไป เอ้ย แต่ตอนนี้ผมกำลังรอเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด มาเว้ย แต่ว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบหก อ่ะ พูดตรงนะ อย่างเช่นเวอร์ชันเนี้ยมันอัปเดตเอ่อนรกมาใหม่ใช่ไหม เป็นเวอร์ชันสำหรับนรกป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เวอร์ชันนี้ผมยังไม่รู้ไอเทมในนรกแบบหลายชิ้นมากเลยป่ะ เออ ผมว่าผมยังไม่รู้ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว part part ต่อๆไปผมว่าเดี๋ยวเราทำเป็นคลิปนี่ไหม ศึกษาไอเทมใหม่ของ Minecraft อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าบางไอเทมผมไม่รู้จริงๆว่ามันใช้ยังไงเนาะ เออ เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาแบบในนรกนรก โอเค หลังจากเราได้อย่างนี้แล้วนะทุกคน เราก็จะทำ เอ่อ อีกฝั่งหนึ่งเลย ใช่ ผมว่าเราต้องทำอีกฝั่งหนึ่งแหละ อ่ะ เดี๋ยวขอแปรรูปหน่อย อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมาใส่บล็อกอย่างนี้ก่อน เพื่อที่เราจะทำเป็นหลังคา โอ้โห ดูสภาพเลย ไง มีหมู มีนู่น มีนี่ หอคอยนี่น้องๆขอกูยังไม่ได้สร้างให้เลย <laughs> เออ เดี๋ยวว่างๆมาทำคลิปสอนสร้างหอคอยให้นะทุกคน อืม โทษทีพอดีพี่ลืม ไม่ใช่ลืมหรอก ผมว่า หอคอยอ่ะมันเป็นอะไรที่ผมเกลียดมากเลยนะเว้ย คือหอคอยมันเป็นอะไรที่ สร้างไม่ยาก แต่จะให้สวยผมว่ามันยากอ่ะ เออ ผมว่าหอคอยจะให้สวย ผมรู้สึกว่ามัน มันทำยากนี่ความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าหอคอยมันทำยากมาก เออ มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ผมชอบสร้างบ้านมากกว่า ก็สังเกตดิ ถ้าเกิดว่าผมชอบสร้างหอคอยป่านนี้ผมสร้างไปนานแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวอร์ชันนี้เราบินได้นะครับ อืม เราก็เลยไม่ต้องการหอคอย นี่ไง เออ นี่ไงหอคอยหมูเนี่ย เออ เราทำข้างในหมูแล้วปีนขึ้นมาแล้วดูนี่ โอ้ย หอคอยหมู ได้นะ เออ แล้วก็ตรงนี้นะทุกคน iron golem เกิดโคตรเยอะเลย ผมฆ่าไปเป็นร้อยตัวแล้วมั้ง แต่ตอนนี้ผมฆ่าไปแล้วพวกเขายังไม่เกิดแล้วมี เอ็น พี ซี อยู่ข้างล่างนะ ไอตัวนี้ผมเห็นหลุดออกมานานแล้ว แต่มันก็ยังไม่ตายเนี่ย iron golem เกิดในบ้านเต็มเลย ผมเคยผมเห็นเกิดแบบเป็นสิบเลยอ่ะ อืม เกิดเยอะมาก แต่ว่าเราก็ปล่อยเข้าไปฮะ เกิดมาเราก็ฆ่าแล้วก็ฆ่าแค่นั้นแหละ นี่วางบล็อกขึ้นมา อ่ะ วางปิดข้างบนเรียบร้อยฝั่งนี้ด้วย ก็วาง วัดดี skeleton แล้วก็ข้างบนปิด โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เรียงครับ เรียงบล็อกเข้ามา เรียงบล็อกกูจะเรียงข้างบนเนี่ย คลิกรัวๆ ไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนั้นทุกคนว่ามันจะตายไหม <laughs> ดูดิ ก็ใต้หนึ่ง อยู่ไกลๆไม่ว่าเอ้ย เดี๋ยวมันก็โดนกินหรอก มันออกมาได้ยังไงวะ อ่า แล้วก็ใส่อันนี้ไปฮะ ให้หลังคามันดูมีมิติขึ้นเนาะ ถ้าเกิดว่าหลังคามันดูไม่มีมิติแล้วผมว่ามันดูไม่สวย อ่า เดี๋ยวนะ บล็อกกูหมด บล็อกหมดอ่ะนี่ไป โอ้โถปฏิโทโททั้งแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีน้องๆนะครับผมบอกว่าน้องๆอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งมีเออมันก็น่าจะมีแต่น้องๆนั่นแหละมีหลายคนเหมือนกันนะที่ทักผมมาบอกพี่เวฟครับผมชอบพี่อ่ะเวลาที่แบบ พี่หยาบคายอ่ะพี่ผมชอบในความสถุนของพี่มากก็คือแบบ คือเราก็มีความภูมิใจนะฮะ <laughs> ภูมิใจและ เอ่อคือมีหลายคนก็เหมือนกันนะมาบอกว่าพี่เวฟครับช่วยพูดหยาบๆเหมือนแต่ก่อนได้ไหมคือผมจะเล่าอะไรให้ฟังไว้ ทุกคนเชื่อผมไหมว่าสมัยก่อนตอนที่ผมพูดหยาบอ่ะเออแบบหยาบมากๆแบบโอ้ยเหี้ยไอสัตว์โอ้ยนู่นนี่นั่นนู่นอ่ะเคยมีแบบ ผู้ปกครองทัก Facebook มาแล้วมาว่าผมเลยนะเว้ย มาด่าผมอ่ะ <laughs> อันนี้จริงเลยเว้ยคือเคยมีแบบว่าผู้ปกครองมาด่าผมอะแล้วก็มีแบบหลายๆท่านที่แบบว่ามาเตือนผมว่าแบบเออเด็กดูเยอะอย่าพูดหยาบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีเยอะมากครับผมซึ่งผมก็เลยลดสเกลความหยาบของตัวเองมานิดนึงเออพอเราลดสเกลความหยาบตัวเองมาแล้วใช่ไหม ผมก็พูดหยาบน้อยลงไปเฉยเลย เออผมก็พูดหยาบไม่ค่อยได้เลยทีนี้กูลืมไปเลยว่ากูเป็นคนอย่างนั้น นี่ปกติกูเป็นคนดีนะเนี่ย อ่ะโอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำทางเข้าเนี่ย ทางเข้าก็จะทำประมาณนี้อ่ะ ใส่บล็อกเข้าไปโอเค เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่มันคือฟาร์มหมูเราชัดๆเลยนะซึ่งพี่เวฟก็จะใส่เป็นรั้วกั้นนะฮะเราจะใส่เป็นรั้วกั้นเดี๋ยวนะนี่ทุบออกก่อน นี่รั้วกั้นไว้อย่างนี้อืมเดี๋ยวนะใส่ฝั่งนี้ด้วย โอเครั้วกั้นแล้วก็เราต้องมีรั้วเขาเรียกว่า รั้วเล็กๆอ่ะไอ้รั้วรั้วที่มัน อ่ะอันนี้อันนี้สองอันแล้วก็รั้วว่าน่าจะไม่พอทุกคน ครับเพิ่มโอเคเป็นสามเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นสองอันไม่ได้อันนี้ต้องสี่อันเหรอ พอปะวะ <laughs> มัน มาไม่พอต้องมีเยอะกว่านี้มันต้องมีแปด ไม่พอไม่พอ นะเราต้องคราฟแท่งไม้ แท่งไม้อันนี้เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้น่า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 ทำน่าทำเดี๋ยวนะอันนี้เอ่อคุณต้องการนี้ อันนี้มาอีกสี่โอเคเรียบร้อยไป อันนี้ทุบออกครับใส่อันนี้เข้าไปแทนเดี๋ยวเราจะมาทำรางให้อาหารหมูด้วย <laughs> เออเราจะมาทำรางให้อาหารหมูด้วย เราจะให้อาหารหมูแบบว่ามีรางก็คือเราจะเอาไอ้ไอ้นี่แหละมาทำเป็น ที่ให้อาหารหมูนะเดี๋ยวนะครับมาเป็น นี่โอเคแล้วก็คราฟนี้มาประมาณสักยี่สิบเอ็ดอันนะมันพอปะวะ ยี่สิบเอ็ดอันไม่เป็นไรฮะเรารวยไหม บ้านกูรวยโอเค เรียบร้อยแล้วก็เดินมานี่ ที่ให้อาหารหมูแล้วก็ เราจะมาใส่ไว้ตรงนี้ จะพอวะ บล็อกมันจะพอไหมนี่เป็นรางเหมือนแบบให้อาหารหมู หมูได้มีอาหารกิน แต่เราก็ใส่ให้ไม่ได้เอ้ยผมว่า Minecraft มันควรมีอัปเดตอย่างนี้นะเว้ยเออเราเลี้ยงหมูอะแล้วแบบ เราเลี้ยงสุกรหรือว่าเราเลี้ยงแบบวัวหรือตัวอะไรก็ช่างเว้ย Minecraft มันควรมีอัปเดตเขาเรียกว่า เกษตรกรบ้างอะ เออว่ามันควรมีแบบว่า ให้อาหารหมูอย่างเงี้ยเออให้อาหารหมูแล้วแบบหมูก็ drop ขี้เอาขี้หมูไปทำปุ๋ยอย่างเงี้ยว่ามันโอเคมากเลยนะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าทำเป็นเวอร์ชั่นเวอร์ชั่นใหม่แล้วแบบมีที่ให้อาหารแล้วหมูมันกินแล้วผสมพันธุ์เองอันเนี้ยผมว่าไม่ work เพราะว่ามันจะทำให้มัน lag <laughs> เออคิดสภาพว่าเราปล่อยหมูไว้สองตัวแล้วเราให้อาหารมันไว้แล้วมันผสมพันธุ์จนแบบล้นอ่ะล้นคอกอ่ะมันจะ lag มากเพราะฉะนั้นผมว่าเราควรที่จะทำแบบ เออแบบให้มัน drop ขี้ผมว่ามันโอเคโอเคสุดละ โอเคตอนนี้เราได้มาแล้วนะเราได้มาเป็นคอกหมูเล็กๆแล้วเดี๋ยวพี่เวลต้องการอุปกรณ์นิดหน่อยอันนี้กูมีอะไรวะเนี่ยโชคลาภ พลั่วโชคลาภโชคลาภเราไม่ต้องการ เรามีพลั่วอื่นไหมซ่อมแซม เรามีนุ่มนวลไหมโชคลาภซ่อมแซม อันนี้ก็โชคลาภ มันมีแต่โชคลาภจังวะ เออเดี๋ยวนะผมต้องการบล็อกเออเรามีอ่าอันนี้เอามาฮะอันนี้ต้องการ เรามีไอ้นี่ไหม บล็อกดินไอ้ดินดินมันสามารถ craft นี้ได้ เอาไอ้เหี้ยกู craft โอ้ ดินหยาบกู craft หมดเลย โอ้ยเยี่ยมเลยครับพี่โอ้ตาย โอเคช่างมันเฮ้ยนี่ไงเหลืออยู่โถูกูก็ตกใจบล็อกเรียบหรอบล็อกหินเรียบ มันควรเป็นบล็อกเรียบธรรมดานะทุกคน บล็อกหินเรียบธรรมดาเอ้ย อ่ะเอามาเอามาผมรู้สึกว่าผมน่าจะเผาไว้ที่บ้านอยู่นะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนหรือว่าที่บ้านกูเผากระจกไว้ว่ากูลืม น่าจะมีอยู่นะบล็อกที่มันเป็นไอเนี้ยมันน่าจะมีอยู่นะเดี๋ยวนะ ไม่มีเลยเหรอบล็อกเรียบอ่ะ มีปะวะ อย่าบอกนะว่ากลัวไปใช้หมดแล้ว ไม่นะเว็บนี่ไงมีเก้าอัน <laughs> เดี๋ยวมันน้อยไปเดี๋ยวนะเนี่ยโอเคเจอละ มันต้องมีอีกดิ ผมเชื่อมันต้องมีอีกมีอีกดิ กูรู้มึงมีอีกมึงไม่มีแค่นี้หรอก กูรู้โอ้โหไร้วี่แวว กูรู้มันเผาอยู่ในนี้ใช่ไหม มันเผาอยู่ในนี้มีแต่กระจกโอ้ไอเวน ผมว่ามันอยู่ในกล่องตรงนู้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กล่องนี้มีแน่ๆอย่างน้อยก็สองกองไหมสองกอง สองกองตรงนี้มีแน่ๆเลยสองกอง ใจเอ ไหนอะอ๋อนี่ไงเอ้ยมีสามสิบอัน <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมีคนน้อยเลยโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำกันเดี๋ยววิทยาศาสตร์ที่ได้ดูเนาะว่าเราจะทำเป็นลักษณะยังไงเนาะ เราจะทุบไปก่อน อ่ะเราจะทุบอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็เราจะวางไอ้บล็อกหินเนี่ย เราจะวางแบบมั่วๆไปก่อนนะครับเราจะวางมั่วๆอย่างนี้ อ่ะเราจะวางมั่วอย่างนี้แล้วเราก็จะสลับกับบล็อกหินแตกด้วย ก็คือว่าเหมือนเป็นโรงแบบที่เลี้ยงหมูอ่ะเก่าๆอ่ะมันก็จะมีแบบหินที่มันผุพังไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออผมว่าอย่างเงี้ย work อย่างเงี้ย work อ่ะนะ เนี่ยเห็นไหมผมจะวางมั่วๆอย่างเงี้ยนะเราวางไปเลยฮะแล้วแต่ฮะเราจะ สร้างหรือว่าเราจะวางโครงไงก็แล้วแต่มีหลายคนบอกนะพี่เวฟมันทำไมผมวางเหมือนพี่แต่มันทำไมมันดูไม่มั่วเลยวะ <laughs> เออบางคนวางไปมันดูไม่มั่วเออนี่เราจะวางไปนี่เห็นไหมก็จะมีแบบสลับกับบล็อกดินที่แบบแตก เป็นฟาร์มหมูแบบมือสองอะไรเงี้ยเออนี่ก็โอเคใช้ได้อยู่เดี๋ยวผมว่าเราวางบล็อกเรียบๆเยอะๆดีกว่า เอ่ออันนี้วางปิดนี้ไป อ่ะกูกูว่ากูจะไม่มั่วแล้วเนี่ย <laughs> เออว่ากูเริ่มวางเอ้ยเดี๋ยว รู้สึกว่าตัวเองเริ่มวางดีแล้วตอนนี้อันนี้วางไปฮะวางไป โอเค เรียบร้อยซึ่งเราก็จะวางอย่างนี้ไปทั้งสองฝั่งนะทุกคนนะผมก็จะวางอย่างนี้ไปทั้งสองฝั่งเลยเนาะอันนี้วางไว้นี่ก็ทุบออกไป โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปแล้วแต่ที่เราจะวางอยากวางไงก็แล้วแต่อันนี้เราเอ่อตรงนี้เอ่อตรงนี้อ่ะ ได้ไหม ได้ไม่พอเอ่ออันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราต้องมีไอ้นี่ แอบวาง แล้วก็วางเรียบร้อยครับผมแค่นี้เราก็จะได้มาแล้วมันก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่เราเอ่อเอาไว้เขาเรียกว่าเลี้ยงหมูส่วนช่องตรงกลาง ผมแนะนำว่าไอ้ช่องตรงกลางตรงเนี้ยเราควรที่จะทำเป็นเหมือนเอ้ยไม่ไม่ลามไปบล็อกตรงนี้ดิ คือช่องตรงกลางตรงเนี้ยผมว่าเราควรที่จะทำเป็น คล้ายๆบล็อกเอ่อที่ฟาร์มหมูอือฮึ ว่าทำเป็นเหมือนที่ฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มหมูหรือฟาร์มวัวเออฟาร์มวัวเนี่ยโอเค อันนี้อ่า อืมอือฮึ อันนี้เราก็จะวางบล็อกธรรมดาไปโอเคที่เหลือเราก็จะวางดินที่มันไม่น่าจะติดหญ้าแล้วนะครับ ดินที่ไม่ติดหญ้า เออเราก็จะใส่ดินที่ไม่ติดหญ้าเข้าไป นี่มันจะได้ดูเหมือนแบบบรรยากาศคอกหมูหน่อยไม่งั้นมันจะดูไม่เหมือนคอกหมูไม่งั้นมันจะดูสวยไป เอ่ออันนี้ <laughs> รู้สึก มือสั่นที่หมายเลยเวลาวางเนี่ย เออรู้สึกมือสั่นมือสั่นอันนี้ทุบไปฮะสองบล็อกโอเคไม่ครับความจริงผมจะทุบแค่บล็อกเดียวนะแต่มือมันลั่น อ่ะแล้วก็สลับกับการที่เรามีอันนี้ด้วยอืม อันนี้ก็ใส่ไป ใส่เป็นพอเป็นพิธีฮะพอให้มันมีแบบมีตุ่มมีบ่อมีน้ำมีนู่นมีนี่มีนั่นมีนู่น อ่ะแล้วก็เราจะใส่บล็อกไอ้นี่เข้าไปนิดหน่อย ไม่นิดแล้วนะตอนนี้บล็อกยากกูเริ่มหมดแล้วเนี่ย เราจะใส่เป็นอ่ะผมว่ามันเยอะไป โอ้โหเดี๋ยว นี่กูทุบทีเล็กๆนี่มันไปหมดเร็วเนี่ย นี่เราใส่อย่างนี้ เห็นไหมแค่นี้มันก็จะดูมั่วแล้วว้าว มันก็จะกลายเป็น พื้นที่ฟาร์มหมูแล้วฝั่งนี้เราก็สร้างให้เหมือนกับฝั่งนี้เรียบร้อยฮะมันก็จะกลายเป็นฟาร์มหมูของเราแล้วยูฮู แหมมัน easy ซะเหลือเกิน ส่วนถามว่าประตูตรงนี้เราจะใส่เป็นยังไง ประตูตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นบล็อกอันนี้เนาะ น่าจะ work กว่านะครับ แต่ตอนนี้เวยังไม่ใส่เพราะเรายังไม่มีหมูมาใส่ เออเดี๋ยวว่าผมต้องไปลากหมูมาใส่แล้ว แต่เราต้องไปหาหมูเพิ่มด้วยเนี่ย หมูน่าจะกินแครอทใช่ไหม หมูน่าจะกินแครอทแต่ว่าเรามีเชือกนี่ เออเราลากหมูมาได้เลย ใช่ แล้วฝากถามว่าตรงนี้เราจะตกแต่งอะไรไหมก็น่าจะพอแล้วแหละฮะ ตรงนี้ผมว่าน่าจะโอเคแล้ว อ่าโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวเวียว่าขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะผมที่รับชมมาโดยตลอดเดี๋ยว part ต่อๆไปเนี่ย เราจะไม่ไม่น่าจะเป็นเอาชีวิตรอดแล้วแหละ เราน่าจะเล่นอะไรทำในซีรีส์นี้มากกว่า จนกว่าเวอร์ชั่นล่าสุดจะมาแล้วกันเนาะเพราะผมก็รอเวอร์ชันใหม่มาเหมือนกันเดี๋ยวพี่เวฟเนี่ยจะไปทำการลากหมูนะครับผมมาใส่ไว้ในคอกเนาะ แล้วเชือกไว้ไหนเนี่ย เชือกเชือก ไม่มีเลยเหรอ มีเซ่กูจำได้ เชือกได้อยู่อีกบ้านหนึ่งอ๋อนี่ไงสองอัน เออเดี๋ยวพี่เวฟว่าพี่เวฟจะต้องเอาหมูมาใส่แล้วแหละ อืม แล้วก็ต่อไปนี้ก็น่าจะไม่มี part ต่อไปแล้วนะครับ เราจะรอให้เวอร์ชันใหม่มา แล้วก็ก่อนหน้านั้นเราก็จะเล่นรอไปก่อน สร้างนู่นสร้างนี่ใน map เนี่ย เดี๋ยวกูสร้างให้เต็มเลย <laughs> บริเวณ เออครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม คำไหนที่ผมพูดแล้วมันดูไม่ชัดนะทุกคนนะ ก็ไม่ต้องเอะเอ้ยมีหมูอ่ะ ก็ไม่ต้องเอะใจนะทุกคน พอดีว่า เออนั่นแหละเนาะ ใครไม่เคยจัดฟันมันก็ไม่รู้หรอก <laughs> โอเค ไปละ เจอกันยูฮู เอ้ยนี่ไงเรามันเอ้ยมันมีหมูอยู่ใกล้ๆเนี่ยเนี่ยเออเอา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 สามตัวนี้ดีไหมเนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนี่แหละเดี๋ยวเราลากหมูพวกนี้แหละกลับบ้าน